อยากจะฟันขาวขึ้นอีกนิดนึงเพราะเป็นคนชอบกินชากาแฟตอนนี้ก็ฟันเหลืองมากเลยค่ะวิธีการเลเซอร์ก็เรียกว่าเป็นวิธีการที่เหมาะกับเปิ้ลวันนี้
วิธีนี้จะเลือดออกน้อย
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อ Apple นะคะปีนี้ก็อายุ35แล้วค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเชอรี่นะคะอายุ35ค่ะ
วันนี้ก็มาปรึกษาที่ Grace Dental Clinic ค่ะเพราะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเหงือกที่แบบเวลายิ้มเราก็จะค่อนข้างเห็นชัดเจนนะคะแล้วก็มีความไม่เท่ากันรวมถึงอยากจะฟันขาวขึ้นอีกนิดนึงเพราะเป็นคนชอบกินชากาแฟตอนนี้ก็ฟันเหลืองมากเลยค่ะจริงๆแล้วเปิ้ลว่ามันก็ช่วยเรื่องสุขภาพฟันด้วยนะลี่เหมือนกับว่าเวลาเราแปรงฟันอะไรเงี้ยค่ะเหงือกไม่เท่ากันการแปรงบางทีก็เหมือนจะมีเหงือกล้นมีอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะก็การตัดเหงือกมันก็เป็นช่วยเรื่องทั้งสุขภาพฟันแล้วก็รวมถึงก็
อืม อืมอืม แล้วก็ความสวยงามด้วยเนาะคือจริงๆแล้วคือการที่เราอุตส่าห์ดูแลฟันเราแปรงฟันทุกวันนะคะมันก็เป็นด้านสุขภาพฟันแล้วพอเรามีความสวยงามไปด้วยเรียกว่ามันยิ้มแล้วมันก็จะได้โลกสดใส
แน่นอน Grace Dental Clinic อะค่ะก็มีหลากหลายสาขาไม่ว่าจะไปที่ไหนก็สามารถทำได้แล้วก็
ใช่ตอนนี้มีร่มเกล้ามีห้วยขวางแล้วก็มีบางกะปิ
บางกะปิ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการตัดเหงือกกันนะคะ
ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะหมอดิวค่ะวันนี้เปิ้ลนะคะก็จะเป็นคนขึ้นเขียงก่อนค่ะคุณหมอตื่นเต้นได้ค่ะว่าวันนี้วิธีการตัดเหงือกเนี่ยมีถึง2วิธีด้วยกันก็คือใช้มีดแล้วก็ใช้เลเซอร์ทำไมคุณหมอนิวเลือกวิธีเลเซอร์ให้เปิ้ลนะคะ
ก็อย่างเคสของคุณเปิ้ลนะคะเป็นการตกแต่งเหงือกเล็กน้อยแบบไม่ได้ยิ้มเห็นเหงือกเยอะอย่างเงี้ยค่ะวิธีนี้จะเลือดออกน้อยด้วยผลแทรกซ้อนน้อยค่ะ
ก็คือแบบว่าพอเลือดออกน้อยก็แผลจะหายเร็วไม่ต้องมีการแบบว่าเย็บแผลแล้วแบบแปรงฟันได้เลยอย่างนี้ไหมคะ
แผล ค่ะ ใช่ค่ะแต่อาจจะหลีกเลี่ยงโดนแผลโดยตรง
วิธีการเลเซอร์ก็เรียกว่าเป็นวิธีการที่เหมาะกับเปิ้ลวันนี้ที่คุณหมอเลือกมาแล้วว่าเปิ้ลวิธีการนี้แหละโอเคเลยงั้นเราลุยเลยไหมคะคุณหมอ
โอเค
ตอนนี้ค่ะเลือกเป็นตัว OM3 ค่ะ อันนี้จะดูธรรมชาติมาก พอระดับฟันล่างกับฟันบนฟอกสีเสร็จแล้ว มันน่าจะได้ระดับที่ใกล้เคียงกันก็เลยเป็นอันนี้ค่ะ ยิ้มจะได้ไบรท์
อันนี้ก็ปรึกษาคุณหมอเรียบร้อยค่ะก็จะเลือกเป็นตัว OM3 นะคะ ค่ะขั้นตอนการทำเลเซอร์เหงือกวันนี้นะคะ ก็คือคุณหมอก็เอ็กซเรย์ก่อนว่าโครงสร้างฟันของเราเป็นยังไงนะคะ
เอ็กซเรย์ก่อนฟัน ใช่ คือเอ็กซเรย์แบบ นึกว่า transformation
Transformer
transformer ใช่
อ๋อคือแบบยิ่งใหญ่มากก็คือทำให้เราเห็นโครงสร้างปากของเราทั่วๆเลยค่ะ
คือ ถูกต้องค่ะก็คือแบบ แล้วพอเลือกสีฟันเสร็จแล้วก็เข้า
สู่ขบวนการการเลเซอร์เหงือกค่ะก็มีการฉีดยาชาการเลเซอร์
ใช่ ใช่ ค่ะ ก็คือไม่เจ็บเลยพอรู้สึกว่าคือคุณหมอฉีดให้ทุกจุดแล้วก็พอแบบหมอก็จะถามตลอดว่ารู้สึกไหม
โอ้ อืม
เจ็บไหมถ้ารู้สึกคุณหมอก็จะเติมยาชาตรงนั้นให้อีกแล้วเดี๋ยวมารอดูกันนะคะหลังจากที่เราวีเนียร์ไปแล้วทำเลเซอร์ไปแล้วฟันเราจะเปลี่ยนแปลง
นะ
before after ยังไง
ต้อง after แบบอัศจรรย์
เดี๋ยวเรามารอดูความแตกต่างกันค่ะ
รอดูนะคะ วันนี้เราก็กลับมาที่ Grace Dental Clinic อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ก็หลังจากตัดเหงือกไปแล้วนะคะก็แรกๆเลยจะรู้สึกนิดนึงเพราะว่าเวลาแปรงฟันมันก็เหมือนแบบมีความเหมือนสะเก็ดแผลฟันเราเป็นรูปมากขึ้นค่ะก็รู้สึกว่าแบบเหมือนฟันเป็นระเบียบเวลาเราจะใส่วีเนียร์เข้าไปคือเราก็จะปั๊มจากฟันที่เหงือกสวยเรียบร้อยแล้ว
ขั้นตอนการทำวีเนียร์จริงๆเลยคือตอนแรกต้องเกิดจากการปั๊มฟัน แล้วก็เอารูปแบบฟอร์มของเราเนี่ยไป create เป็น
อ่ะฮะ ขึ้นรูป
ขึ้นรูปเป็นโมของเราแต่ละคน
อืม อืม
ซึ่งก็จะมีความแบบพอดีกับฟันเราเป๊ะๆก็มีคนทักพอสมควรเหมือนกันว่าแบบเออฟันสวยนะ
อืม อืมคือเขาไม่รู้นะว่าแบบว่าเราทำวีเนียร์มาเพราะว่ามันรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติจริง
เออ ฟันที่มันเรียงตัวฟันที่สีมันกำลังดีมันก็ทำให้แบบหน้าเราดูเด็กลงนิดนึง
ๆอืม ใช่
ก็มั่นใจมากขึ้นในการจะยิ้มในการจะพูดคุยต่างๆ
อืม
ถ้าใครอยากฟันสวยนะคะ
อ่ะ
หรือว่าตัดเหงือกทำวีเนียร์นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ Grace Dental Clinic ค่ะ
ซื้อแพ็กเกจดีๆได้ที่ hdmall.co.th นะคะ